สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับวันนี้ Forza350 นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นกล่องท้าย shad SH59X ฝาแบบอลูมิเนียมนะครับ แต่อย่างแรกเลยก่อนที่จะติดกล่องนะครับสำหรับตัว 350 มือจับตัวนี้ครับเขาจะเป็นพลาสติกนะ เราต้องเปลี่ยนของตัว 300 ก่อนนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามือจับเดิมของตัว 300 นะครับมันเป็นพลาสติกมันไม่มีรูยึดไม่มีอะไรเลยนะ ซึ่งเราก็ต้องเบิกของตัว 300 มาติดตั้งก่อนมันจะมีหูเป็นแบบสำหรับใส่น็อตยึด ฝั่งละ 2 จุดนะครับแหลกท้ายก็ติดตั้งเป็นของ GTR เข้าไปนะครับผม ตรงรุ่นเลยแนะนำนะครับรถที่จะติดปี๊บอลูมิเนียมติดกล่องที่จะไปแบกของแบกอะไรเงี้ยแหลกที่เป็นตะแกรงเราต้องคอยเช็คนะครับเพราะว่ามันอาจจะหักได้ในกรณีที่มันเข้าไปเสริมด้านใต้มือจับนะ ส่วนกล่องท้ายลูกค้าก็เลือกเป็นรุ่น shad SH59X ฝาอลูมิเนียมนะครับซึ่งตัว 58 กับ 59 อ่ะขนาดมันเหมือนกันเท่ากันไซส์เดียวกันแค่ตัว 59 เขาจะเรียกเป็นตัว 59X ฝาอลูมิเนียมแล้วก็จุดที่แตกต่างก็คือจะเป็นทับทิมสีดำ smoke ดำเลยนะครับ ซ้ายขวาแต่ถ้าเป็นตัวของตัว58X จะเป็นสีเงินสีขาวๆนะครับแล้วฝาด้านบนก็จะเป็นฝาคาร์บอน ตัวนี้เป็นฝาแบบอลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมแท้ๆเลยนะไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับ นี่ สำหรับกล่องพวกนี้ข้อดีก็คือมันสามารถปรับไซส์ได้ขึ้นลงได้3ระดับนะครับ จับ2มือก็จะดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นระดับที่แบบ ต่ำสุด สำหรับลูกค้าที่ไม่อยากให้มันใหญ่โตมโหฬารมากนะครับเราก็ปรับสไลด์ลงมาได้ แต่ติดกล่องไปอ่ะมันก็จะไม่เลยช่วงแฮนด์ช่วงกระจกนะครับในการขับยังขับได้เหมือนเดิมทุกอย่าง ปรับได้3ระดับมีล่างสุดแล้วก็จุดกลางตรงนี้นะครับ ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงสุด พอดีจับมือเดียวแล้วมันจะปรับมันปรับยากอยู่ฮะ <laughs> นี่แต่โดยรวมนี่มันสไลด์ขึ้นลงได้นะครับ ปรับเป็นสูงไว้ให้ดูก่อน นี่ครับ กล่องพวกนี้มันกันน้ำอยู่แล้วนะครับพอเวลาครอบทับลงมาด้านบนเขาจะมีซีลยางให้ ซีลยางให้รอบใบเลยแล้วก็ครอบทับด้านล่างลงมาอีกชั้นหนึ่ง แต่พอเวลาเราล้างรถ ใกล้ๆเนี้ยพยายามอย่าไปฉีดอัดเข้าไปนะครับเพราะว่ามันย้อนกระเด็นเข้าไปด้านในได้ แนะนำให้แบบล้างห่างๆหน่อยอะไรเงี้ย shad นะครับไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดปิดกล่องได้แต่ใครจะมาดึงกล่องยกกล่องออกเนี่ยไม่ได้นะครับ ข้อดีมันคือแบบนี้แหละ แต่ข้อเสียก็มีนะครับสำหรับกล่อง shad พอเวลาเราเสียบกุญแจหรือเราลืมแบบพวกรถที่เป็นรีโมทนะครับ ขับไปปุ๊บกุญแจหายไปเลย นี่ต้องคอยระวังของ shad นะครับ กุญแจเขาจะหลุดออกง่ายมาก ตัวนี้ติดตั้งเบาะพิงเข้าไปด้วย เบาะพิงเป็นรุ่นตรงรุ่นของ58กับ59เลยครับ shad ส่วนใหญ่เบาะพิงจะเป็นฟองน้ำ นิ่มมาก พอเวลาคนซ้อนนั่งจะได้ไม่เจ็บหลังนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ New Forza นะครับ ใครที่อยากได้กล่องไซส์ใหญ่ๆก็ติดต่อที่ร้านเราได้เลยเล็กใหญ่มีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับตัวนี้จะเป็นร้าน JJ Bike Shop สาขาพาต้าปิ่นเกล้านะครับอยู่ช่วงแยกอรุณอมรินทร์ตรงกับรถพอดีนะครับผมขอบคุณครับ